โครงการ เศรษฐกิจพอเพียงแล้วก็โคกหนองนาโมเดลนะครับ คง มอบภารกิจตรงนี้นะครับให้ จ่าสิบเอกจิรศักดิ์จุลเหล็กนะครับซึ่งเป็น อดีต ข้าราชการทหารนะครับได้ลาออกจากราชการนะครับ แล้วก็มาช่วยนะครับโรงเรียนชุมชนวัดสำโรงนะครับ ในการดูแล สถานที่ ค่ายลูกเสือ ดูแล ภายในบริบทตรงนี้นะครับแล้วก็จะให้ดูเรื่อง แนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงแล้วก็โคกหนองนาโมเดลนะครับ ว่าน้อง มีความ ผ่านประสบการณ์นะครับในการที่เป็น ทหารนะครับอยู่ที่ สามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับได้ออกโรงเรียนนะครับได้ ทำกิจกรรม นะครับแล้วก็มีประสบการณ์ในเรื่องการทำนี้มานะครับแล้วก็คงจะนำพานะครับตรงนี้ให้เป็นแหล่งเรียนรู้ ศูนย์การเรียนรู้นะครับของเด็กนักเรียน ศูนย์การเรียนรู้ของพี่น้องผู้บังคับบัญชาลูกเสือที่มาฝึกอบรมนะครับที่นี่นะครับ และหลังจากที่เราปรับพื้นที่ตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะ ปู ผ้ายางนะครับ เพื่อที่จะทำระบบ น้ำไหลเวียนนะครับคลองไส้ไก่ นะครับทำหลุมขนมครกนะครับคันนา ทองคำนะครับปรับบริเวณตรงนี้นะครับให้สวยงามนะครับเป็นแหล่งเรียนรู้เป็นศูนย์การเรียนรู้ของ โรงเรียนชุมชนวัดสำโรงและก็ค่ายลูกเสือสำโรงนะครับ